สอนวิธีกินกินกั้งนะคะพี่น้อง เริ่มจาก
เราต้องทำให้กระดองมันแตกก่อนนะครับ แบบ
ทำให้กระดองมันแตก
บีบให้มันแบบแบบนี้แล้วก็บีบให้มันแบบนี้ให้มันแตกทั้งสองฝั่ง มันก็จะแกะออก
ช้าๆจ้ะ
แบบนี้เลยครับ
อ่าเริ่มออกแล้วค่ะเริ่มร่อนเปลือกเริ่มร่อนแล้วค่ะ
อันนี้มันยังไม่แตกนะครับ มันก็เลย ยากนิดหน่อย
ค่ะ ส่วนไหนกินไม่ได้แกะออก ค่อยๆลอก ส่วนไหนกินไม่ได้แกะออก ได้แล้วค่ะเนื้อกั้ง
ได้แล้วครับ
ครับ นี่คือตัวเนื้อกั้งนะครับ ครับส่วนไหนกินไม่ได้แกะอันนี้
อันนี้เป็นกั้งแช่น้ำปลา
แล้วก็ ต่อมาคือ เมื่อได้แล้วก็จิ้ม
ไม่ได้แล้วก็นะครับ
จิ้มเลือกเลือกน้ำอะไรก็ได้
จิ้มจิ้ม แล้วก็
ซีฟู้ดแล้วก็ ถ่ายพอท่าน <laughs> อร่อยอร่อยมันอร่อยมันอร่อยสุดยอด
ยอดครับสุดยอด
นี่ค่ะตัวกั้งเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
กั้งแช่น้ำ